หลังจากได้มาเป็นนักเรียนสวดมนต์สภาพจิตใจเรานิ่งขึ้นไหม มีสมาธิขึ้นไหมใจเย็นมากไหม ลูกหนูพุกกี้ก่อนเลยวันนี้
ค่ะถ้าไล่จากเข้าสวดมนต์แรกๆเลยตอนนั้นเราเป็นเด็กประถมเราจะมีความรู้สึกที่ว่าเด็กช่วงวัยนั้น ความอดทนน้อยมากทำอะไรก็คืออยากเล่นคือเหมือนสมาธิอาจจะน้อยแต่ด้วยความเป็นเด็กประถมเข้าสวดมนต์จะต้องมาซ้อมจะต้องนั่งแบบท่านี้ให้ได้ต้องไหว้พร้อมกันทั้ง5คน ต้อง จัดการตัวเองให้ได้โดยก็คือฝึกความอดทนแล้วก็พอเริ่มโตมามัธยม ปลายต้นก็คือมันจะเป็นความรู้สึกที่ว่าเราได้เรามีความอดทนแล้วเราก็คือ มองเห็นถึง ประโยชน์หลายๆอย่างที่ว่าเราข้ามผ่านตอนเด็กๆเราฝึกความอดทนและนี่เราก็คือมองมุมมองเราสามารถคุยกับคุณครูแล้วก็เพื่อนในทีมได้มีการปรึกษากันได้ค่ะ
น้องเขาโอ๊ตลูกว่าไง
เจ้าค่ะ สำหรับข้าวข้าว่า ทานจิตใจข้าสมบูรณ์ดีเพราะว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยเจ้าค่ะแล้วก็ได้มาซ้อมแล้วก็จะได้เจอเพื่อนๆสนุกมากกว่าเดิมอีกด้วย
เวลาเรียนนิ่งกว่าเดิมไหม
สำหรับเรื่องเรียนนิ่งกว่าเดิมเจ้าค่ะเหมือนเราจดจ่อกับบทสวดใช่ไหมเจ้าค่ะแล้วก็เหมือนการนั่งก็เหมือนฝึกความอดทนเหมือนที่พี่ปุกกี้บอกไปมันเลยทำให้เรารู้สึกว่า อดทนแล้วก็ขยันจดจ่อมุ่งมานะมากกว่าเดิมเจ้าค่ะ
เวลาเจอคนด่าคนว่า มีความรู้สึกไงบ้างลูกเด็กนักเรียนที่ทำเคยสวดมนต์มาก่อน
ข้าว ข้าวไม่สนเจ้าค่ะข้าวเป็นคนที่แบบว่าถ้าเกิดว่าเรื่องนั้นไม่ใช่ความจริงข้าวจะปล่อยผ่านไปเราใจเย็นเจ้าค่ะ ใช่เจ้าค่ะแบบถ้ามันไม่ใช่ไอ้ความจริงไม่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับข้าวจริงๆข้าวจะปล่อยเรื่องนั้นผ่านไป ทำเป็นหูทวนลมไปเลยเพราะว่าเรารู้อยู่แก่ใจของเราว่าเราไม่ได้ทำแบบนั้น
คุณครูลูก
เจ้าค่ะสำหรับจิตใจก็ ถือว่าสงบเรียกว่าสงบได้เลยเจ้าค่ะเพราะว่า ด้วยความที่ คิดว่าน่าจะเป็นทุกๆคนนะคะที่เป็นวัยรุ่นหรือว่าวัยเด็กที่แบบวัยเด็กก็จะแบบว่ามีซนมีดื้อแต่เรา มาทำส่วนตรงนี้เราสามารถฝึกสติฝึกสมาธิแล้วก็ฝึกปัญญาของเราได้ไปในตัวเลยโดยการนั่งสมาธิแล้วก็สวดมนต์ซึ่งส่งผลถึงมัธยมเลยเจ้าค่ะสามารถทำให้เรานิ่งได้ดีขึ้นแล้วก็ดีมากๆเจ้าค่ะอย่างเช่นพระอาจารย์ถามน้องโอ๊ตว่าถ้ามีคนมาด่าหรือว่ามาทำอะไรเราก็คิดว่า คิดว่าคำเหล่านั้นเราถ้าเราไม่ได้ไปใส่ใจก็ถือว่าเขาไม่ได้ด่าเราดีกว่าเจ้าค่ะพระอาจารย์ซึ่งมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเจ้าค่ะพระอาจารย์คำสุภาษิตหรือเปล่าหรืออะไรเอ่ยที่บอกว่าคนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก <laughs> ซึ่งจริงๆเจ้าค่ะซึ่งถ้าเราถูกนินทาก็มันเป็นเรื่องของเขาเจ้าค่ะแต่ว่าไม่ใช่เรื่องของเราซึ่งเราฝึกตัวเองตรงนี้ได้ก็เพราะว่า มาจากการฝึกจิตใจฝึกสมาธิฝึกสติปัญญามาจากการสวดมนต์เจ้าค่ะพระอาจารย์
เมื่อมาเป็นนักเรียน ของโรงเรียนที่ ฝึกหรือว่าไปประกวดสวดมนต์หมู่ทำนองสรภัญญะแล้วนักเรียนกลุ่มอื่นๆ เขาจะมองเราแปลกๆไหมเช่นมองว่าแม่ชีอย่างเงี้ย มีไหมลูก
มีบ้างเจ้าค่ะแบบว่าดูเป็นคนใจบุญดูธรรมะธรรมโมเนาะอะไรเงี้ยก็จะมีโดนแซวบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะเราก็เป็นจริงๆ
อ๋อ
<laughs> ก็เพราะว่าสวดมนต์ตั้งแต่ป.6 จนถึงปัจจุบันนี้ข้าวก็ยังสวดมนต์เพื่อนก็ยังเห็นว่าแบบมีหิ้งพระอยู่ในห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ เพื่อนก็เห็นว่ามันคือเรื่องปกติแล้วว่าคนเราก็การสวดมนต์การนั่งสมาธิอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกว่า ทุกคนสามารถทำได้ไม่ใช่แค่พระไม่ใช่แค่แม่ชีที่จะทำได้
เป็นคำ
ยังไม่ได้เข้ามาอยากจะเชิญชวนน้องๆทุกๆคนเลยค่ะเพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีค่ะพี่เป็นครูแล้วก็อยากแนะนำลูกๆทุกๆคนเลยค่ะให้มารับสิ่งที่ดีทำสิ่งที่ดีร่วมกันนะคะแล้วก็ในชีวิตเรานะคะเด็กๆทุกคนเราจะไม่ประสบความสำเร็จเลยถ้าเราไม่ตั้งใจค่ะอยากให้เด็กๆทุกคนตั้งใจนะคะเป็นเด็กดีแล้วก็ ตั้งใจฝึกซ้อมค่ะเพื่อที่จะได้ประสบความสำเร็จไปสู่จุดมุ่งหมายนะคะขอบคุณค่ะ
น้องปุกกี้ลูก
ค่ะอย่างแรกนะคะก็คือขอฝากก่อนนะคะถึงคนที่กำลังลังเลว่า จะลองเข้าไปแข่งดูไหมเห็นเพื่อนๆหรือว่าคนอื่นเนี่ย แข่งเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ ถ้ามีจิตศรัทธาในด้านพระพุทธศาสนานะคะก็คืออยากให้ ลองเข้ามาเพราะว่าอะไรแบบเนี้ยถ้าไม่ลองเราจะไม่รู้หรอกถ้าเราจิตใจเราไม่สัมผัสด้วยตัวเองเราจะมองไม่เห็นเลยว่ามันเกิดอะไรกับเราบ้างนะคะแล้วก็อย่างที่สองนะคะที่อยากจะฝากก็คือสำหรับผู้ที่เข้ามาประกวดแล้วแต่ ทำไมไม่ได้รางวัล ทำไมไม่ได้รางวัลเหมือนจังหวัดอื่นบ้างไม่ได้โล่เหมือนทีมอื่นบ้างอยากให้ มองแล้วก็คิดว่า แต่ละทีมที่เขาได้ เขาก็ล้วนแต่ใช้ระยะเวลาแล้วก็การฝึกฝนแล้วก็ประสบการณ์นะคะก็คืออยากให้สู้แล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณครูแล้วก็น้องๆนักเรียนทุกคนนะคะให้มีความตั้งใจแล้วก็ฝึกฝนนะคะสิ่งไหนที่ตั้งใจแล้ว แล้วถ้าวันหนึ่งเราได้แล้วก็เราประสบความสำเร็จขึ้นมาเราจะมองกลับไปเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ไม่เสียเปล่าเลยค่ะที่เราได้ทำมา
หนูเขาโอ๊ตลูก
พี่ๆทั้งสองพูดไปไม่รู้จะพูดอะไรเลย แต่ก็อยากจะขอเป็นกำลังใจให้น้องๆแล้วก็คุณครูที่อยู่ในวงการสวดมนต์หมู่ทำนองสรภัญญะด้วยนะคะว่าอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยแล้วก็อย่าเพิ่งเสียใจไปตัวพี่เองสวดตั้งแต่ป.6 ก็เพิ่งได้รับรางวัลตอนม.4 เช่นเดียวกัน เราจะต้องมีความพยายามนะคะมุ่งมานะฝึกตัวเองขยันแล้วก็ฝึกตัวเองอย่างสม่ำเสมออยากจะขอเป็นกำลังใจให้คุณครูแล้วก็น้องๆทุกคนด้วยค่ะ
ก็สรุปแล้วว่าก็คือว่า ทุกคนก็ต้อง มีความพยายามนะและความอดทน นะถ้า ไม่มีความพยายามไม่มีความอดทน ก็ได้แค่สวดมนต์ได้บุญเนาะลูกเนาะแต่ถ้าจะมาแบบ ประกวดแข่งขัน ใน งานหรือว่ากิจกรรมต่างๆโอกาสที่จะชนะโรงเรียนอื่นๆ ก็ถือว่าเป็นไปได้ยากอยู่ ส่วนใหญ่นักเรียนที่สวดมนต์ที่ได้รับโล่พระราชทาน ส่วนใหญ่จะ เอาเป็นเอาตายกันเลยก็ว่าได้ บางคนซ้อมวันละ 3-4 รอบ เสียงแหบคอแหบหมด เจ็บแข้งเจ็บขาใช่ไหมลูก บางทีก็ยานวดแข้งยานวดขาเนี่ยเต็มหมดเลยลูก บางทีก็ยา แก้เจ็บคอก็เยอะ บางทีคุณครูก็ ต้องมี คุณครูผู้สนับสนุนเต็มที่ด้วย โดยเฉพาะทั้งผู้บริหารโรงเรียน และก็คณะครูด้วย ถ้าสนับสนุนเต็มที่รับรองว่าโรงเรียนนั้นไปได้ ถึงที่ถึงจุดหมายแน่นอน เอาละครับสำหรับรายการ สนทนาภาษาสรภัญญ์ ในวันนี้ก็ถือว่า ได้ข้อคิด อะไรใหม่ๆสำหรับ คนที่จะมา สวดมนต์หมู่ทำนองสรภัญญะ เพราะว่าแขกรับเชิญในวันนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นวัยรุ่นทั้ง4คนเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยรุ่นทั้งหมดก็ถือว่าได้ข้อคิดรายเรื่องก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ ได้ ก็ รายการนี้ก็ถือว่า ดูแล้วก็เหมาะสมแก่เวลาแล้วนะลูกเนาะ ก็ถือว่าก็ จบรายการแต่เพียงเท่านี้ง่ายๆนี่แหละ ก็ขอเจริญพร